พื่อยืนยันว่าข้อมูลของคุณนะครับรั่วไหลมาจากไหนนะ
อ่าแล้วไง
อ่าจากข้อมูลที่ทางเราได้สอบถามทางเราคาดว่าข้อมูลของคุณนะครับ อาจมีการแอบอ้างและนำชื่อของคุณไปใช้ในทางที่ผิดนะครับ
อ่า อ่าแล้วไง
ครับ เนื่องจากว่าชื่อของคุณนะครับได้มีการลงทะเบียนเปิดใช้งานเบอร์ศูนย์หกหนึ่งห้าหนึ่งห้าแปดเก้าห้าแปดเบอร์นี้ แต่คุณยืนยันว่าคุณไม่ได้ใช้งานเบอร์นี้ถูกต้องไหม
ค่ะ
ครับทางเราแนะนำนะครับให้คุณรีบดำเนินการแก้ไขนะเนื่องจากว่าทางเราก็ไม่ทราบว่าคุณนำข้อมูลของคุณไปแอบอ้างใช้งานนะครับหากใช้งานผิดกฎหมายผิดพลาดร้ายแรงกว่านี้ก็ได้นะครับ
อะไรนะฟังไม่รู้เรื่อง
ในส่วนนี้นะครับทางเราแนะนำให้คุณรีบดำเนินการแก้ไขนะครับเนื่องจากว่าทางเราก็ไม่ทราบว่าผมนำข้อมูลของคุณ ไปนะครับ
พูดไม่ชัด
อาจ นำไปใช้แอบอ้างใช้งานผิดกฎหมายนะครับซึ่งร้ายแรงกว่านี้ก็ได้นะครับ
พม่าเปล่าวะ อ๋อแล้วจะไปแก้ไขยังไงอะ
ทางเราแนะนำให้คุณเข้าไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันนะครับเพื่อให้เจ้าหน้าที่เข้าตรวจสอบข้อมูลให้คุณ ว่าใครเป็นคนนำข้อมูลของคุณนะครับไปแอบอ้างใช้งานนะครับ
อืม อืม แล้วไม่ใช่คนไทยไม่ใช่คนไทยดิไม่มีหลักฐานอะไรไปแจ้งอะทำไงอะ
ในส่วนนี้ คุณไม่ใช่คนไทยเหรอครับ
ใช่ไม่ใช่คนไทย
แล้วคุณคนที่ไหนครับ
เป็นคนทุกที่อ่ะ
ครับ
อ่าเป็นคน
แล้วคุณมีกระดาษกับปากกาผู้ถูกข้อมูลในส่วนนี้ไหม
เป็น เป็น ทำอะไรนะ
ทางคุณมีกระดาษกับปากกาผู้ถูกข้อมูลในส่วนนี้ไหมเพื่อที่ใช้เป็นหลักฐานในการลงบันทึกประจำวัน
ก็ไม่มีหลักฐานนะต้องใช้หลักฐานอะไรอะไม่ใช่คนไทยอะ
ครับ แต่คุณพูดไทยชัดมากเลยนะครับ
ก็ใช่ดิก็อยู่ประเทศไทยตั้งแต่แรกเกิดอะแต่ไม่ใช่คนไทยอ่ะไม่ได้มีใบแรกเกิดไม่มีใบเกิดอ่ะ
ไม่มีบัตรประชาชนเหรอครับ
ไม่มีอะค่ะ
ครับถ้าคุณมีเลขบัตรประชาชนสิบสามหลักเนาะ
ไม่มีอะ
เหรอครับ
ใช่
ห้าหกศูนย์หนึ่งศูนย์ศูนย์หนึ่งสามสี่ศูนย์เก้าเก้านี่ไม่ใช่บัตรเลขบัตรประชาชนคุณเหรอครับ
ไม่ใช่อะไม่มีเลขอ่ะ
เหรอครับ
เอามาจากไหนอ่ะ แล้วเอาเบอร์มาจากไหนอะคะเนี่ย
นี่ทางเราโทรมาเพื่อชี้แจงให้คุณทราบแต่คุณกลับ
ทางเราคือที่ไหนคะทางเราคือที่ไหน
ทางเราคือจากสำนักงานกสทชนะครับหรือเรียกชื่อว่าสำนักงานคณะกรรมการกิจการการกระจายเสียงและกิจการโทรคมนาคมแห่งชาตินะครับ
อ๋อ จังหวัดอะไร จังหวัดอะไรอะคะอยู่ที่ไหนกรุงเทพเหรอ
อยู่เขตอยู่เขตสี่สิบห้าชุมพรครับ
โอ้โห อยู่ไกลก็ด้วยไปติดต่อก็ไม่ได้
ผมชื่อนายนิพนธ์ดวงอุทิศนะครับจำชื่อไว้นะครับ
แล้วแล้วพอ แล้วพอแล้วพอแจ้งความเสร็จแล้วไปไหนต่ออ่ะ
คุณก็แจ้งความลงบันทึกประจำวันนะครับ
เออ
และให้ทางเจ้าหน้าที่ตำรวจนะครับส่งการลงบันทึกประจำวันนะครับมาให้กับสำนักงานกสทชนะครับ
อ่า
ภายในสองชั่วโมง
อ่าโอ้ภายในสองชั่วโมงเลยเหรอแล้วตอนนี้อยู่ในโรงงานจะออกไปได้ไงอ่ะภายในสองชั่วโมงไม่ได้ล็อกเลิกต้องห้าทุ่มนู่นอ่ะ
เหรอครับ
อ่า
ทางคุณไม่สะดวกเลยครับทางคุณเมื่อกี้คุณยังไอ้นี่อยู่เลย
อะไรนะ
เมื่อกี้ทางคุณยังไอ้นี่อยู่เลยครับไม่ให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่เลยครับ
อะไรไอ้นี่คืออะไร
เมื่อกี้คุณยังไม่ให้ข้อมูลกับทางเจ้าที่เลยคุณบอกคุณเป็นต่างด้าวคุณเป็นอะไรคุณที่บัตรประชาชนแค่ครับ
เอ้า ไม่ได้บอกว่าเป็นต่างด้าวบอกว่าไม่ใช่คนไทยเป็นแจ๊เป็นจีน เป็นจีน
นะครับแล้วคุณไม่มีบัตรประชาชนหรอ
ไม่มี
แล้วคุณอยู่เมืองไทยได้ไงครับเนี่ย
อะไรนะ
แล้วคุณอยู่เมืองไทยได้ไงคุณไม่มีเลขบัตรประจำตัวประชาชน
ก็ทำไมถ้ามาไม่ได้อ่ะก็เกิดที่นี่อ่ะพ่อแม่อยู่นี่อ่ะ พ่อแม่เป็นคนจีนอ่ะ
ออกคุณก็
แล้วไม่ได้แจ้งเกิดอ่ะ
ออกคุณก็ต้องมีเลขบัตรประจำตัวประชาชนนะครับ
เอ้าไม่มีไม่เคยมีเลขบัตรประชาชน
เหรอครับ
เออ
แล้วคุณจะเข้างานเข้าอะไรได้ยังไงครับ
ก็อยู่ในโรงงานไงอยู่ในโรงงานมีโรงงานน่ะไม่อะมีอะไรปะล่ะ
เดี๋ยวบอกนี้
เกิดในโรงเกิดในโรงงาน
ไม่ใช่หรอครับ อ๋อนะครับ
จ้าไม่ต้องไปแจ้งเกิดที่ไหนเลยโรงงานของพ่อแม่ตัวเองอะค่ะ
ครับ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 
อ่า แล้วทำไงดีอะแจ้งความไม่ได้อะไปแจ้งความลงบันทึกประจำวันไม่ได้อะ
อันนี้ผมก็ไม่รู้ครับผมชี้แจงให้คุณทราบแล้ว
อ๋อโอเคแค่นี้เนาะ
เนาะครับ
อ่าอ่าแจ้งให้ทราบแค่นี้นะ
ครับครับครับ
แหมอยากรู้จังเลยเนี่ย